ในปัจจุบัน นอกเหนือจากข่าวคราว การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 แล้ว ข่าวดังที่อยู่ในความสนใจของคนทั่วไป ก็คือ มีคนออกมาเปิดเผยว่า มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ระดับ ผู้กำกับ ที่จังหวัดนครสวรรค์ ใช้ถุงดำคลุมศีรษะผู้ต้องหายาเสพติด จนเป็นเหตุให้เสียชีวิต นับเป็นข่าวที่สร้างความคลางแคลงใจให้แก่คนทั่วไปว่าจริงหรือเท็จ หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ทางสื่อสารออนไลน์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทรมานผู้ต้องหาดังข่าวที่มีคนออกมาเปิดเผย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีความพยายามปิดบังอำพรางเบี่ยงเบนคดี ให้เป็นกรณีเสพยาเสพติดเกินขนาดจนเสียชีวิต จนเรื่องเกือบจะเงียบหาย ต่อเมื่อมีคลิปออกมาเผยแพร่ความจริงจึงปรากฏ หรืออีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสวมชุดพนักงานส่งของ ปล้นร้านทอง ในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดนครราชสีมา ท้ายที่สุดก็ถูกจับกุมจนได้ ทั้งหมดทั้งมวล เป็นการรับรอง พระดำรัสของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้อย่างถูกต้องไม่แปรผันว่า นัตถิโลเกละโหนามะ ปาปะกัมมังปะกุปโต ขึ้นชื่อว่าความลับไม่มีในโลก สำหรับคนที่ทำบาปกรรมหรือความชั่ว เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะทำความชั่ว ต้องระลึกเสมอว่า ความลับไม่มีในโลก ฟ้ามีตาเสมอ แม้ความชั่วที่ทำเบื้องต้นอาจจะไม่มีคนเห็น แต่คนที่เห็นที่รู้ก็คือตัวเราเอง ท้ายที่สุด ความชั่วก็เปิดเผยจนได้ หรือแม้จะปิดบังได้จริงๆก็ไม่มีทางที่จะหนีผลกรรมไปได้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า คนที่ทำบาปกรรมไว้ ถึงจะหนีไปในอากาศ ก็ไม่พ้นจากบาปกรรมได้ ถึงจะหนีไปในกลางทะเล ก็ไม่พ้นจากบาปกรรมได้ ถึงจะเข้าไปหลบตามซอกเขา ก็ไม่พ้นจากบาปกรรมได้ เพราะไม่มีแผ่นดินสักส่วนหนึ่ง ที่คนทำบาปยืนอยู่แล้วจะพ้นจากบาปกรรมได้ อย่างเช่นพระเทวทัต ทำความชั่วมากมาย พยายามปลงพระชนพระพุทธเจ้า ทั้งการส่งนักแม่นธนูไปยิง ทั้งกลิ้งก้อนหินให้ชนพระพุทธองค์ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ความชั่วก็ยังปกปิดไว้ได้ ต่อเมื่อปล่อยช้างนาราคีรี เพื่อประสงค์จะให้ทำร้ายพระพุทธองค์ ความชั่วจึงปรากฏ ประชาชนจึงกดดันพระเจ้าชาติศัตรู ให้ทรงเลิกการอุปถัมภ์พระเทวทัต นี่แสดงถึงความลับที่ไม่อาจปิดบังได้ตลอดไป สิ่งที่เป็นภูมิคุ้มกันไม่ให้คนเราทำความชั่วก็คือหิริ ความละอายใจที่จะทำความชั่ว โอตตัปปะ ความเกรงกลัวผลของความชั่วที่จะตามมาเผาผลาญ เมื่อเรามีหิริ ใจก็จะเกลียดความชั่ว เหมือนรังเกียจของสกปรก ที่จะมาแปดเปื้อนตัวเองต้องหลบให้ไกล เมื่อเรามีโอตตัปปะก็จะทำให้เรานึกเกรงกลัวผลของความชั่ว เหมือนกับกลัวสัตว์ร้าย เช่นงู ก็จะทำให้หลีกเสียให้ห่างไกล ดังนั้นหิริโอตตัปปะจึงเป็นธรรมที่คุ้มครองโลกให้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และเป็นวัคซีนคุ้มครองป้องกันความชั่วอย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อเราสร้างหิริโอตตัปปะขึ้นกับใจของเรา ใจเราก็จะมีวัคซีนที่คอยคุ้มครองป้องกันความชั่ว ไม่ให้คิดชั่ว ไม่ให้ทำชั่ว ไม่ให้พูดชั่ว ความสุข ความเจริญก็จะเกิดมีแก่เรา ขอเจริญพร